This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
หนึ่งในภาพยนตร์ถือว่าอมตะนิรันดร์การตลอดกาลเลยนะครับไม่พ้นเรื่องที่มีชื่อว่า Lawrence of Arabia เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้รับรางวัล Academy Award หรือว่าออสการ์ในปี 1962 ครับแต่เรื่องนี้บอกตรงๆว่าดูแล้วดูไม่ง่ายครับเพราะว่ามีภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนค่อนข้างมากทีเดียวถ้าเกิดว่าคนดูไม่มี background มาก่อนก็อาจจะมีงงครับว่าใครเป็นใครใครรบกับใครนำไปสู่อะไร ภาพยนตร์เรื่องนี้ดีเลิศครับแต่ว่าน่าสนใจมากก็เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ค่อยมีคนหยิบไปสร้างใหม่เลยก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้ครับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างตามบันทึกชีวิตของอดีตสายลับของ British Empire ที่มีชื่อว่า Thomas Edward Lawrence T.E. Lawrence ครับที่เข้าไปร่วมปฏิบัติการกับชาวอาหรับเพื่อต่อต้านอำนาจของจักรวรรดิออตโตมันดังที่เราเองก็เคยไล่เลียงกันมาหลายครั้งในหลาย EP ของประวัติศาสตร์ 8 นาทีไปแล้ว บันทึกชีวิตของเขาหลังจากหมดภารกิจตรงนั้นแล้วเขาไปเขียนหนังสือที่มีชื่อว่า Seven Pillars of Kingdom ถูกเขียนขึ้นหลังจากที่เขาเนี่ยสิ้นภารกิจที่อาระเบียไปแล้วแล้วไปรับหน้าที่อื่นๆในรัฐบาลอังกฤษแต่ที่น่าสนใจครับคือการจบภารกิจของเขาเป็นการจบภารกิจที่ทำให้โลกส่วนหนึ่งครับประณามตัวเขาว่าเขาคือผู้ทรยศ บางคนไม่ประณามเขาแล้วครับแต่ก็บอกว่าจุดยืนของมหาอำนาจที่รวมถึงอังกฤษที่เป็นต้นสังกัดของเขาและก็พันธมิตรร่วมรบอย่างฝรั่งเศสนั้นเป็นการหักหลังชาวอาหรับที่ร่วมปฏิบัติการในการต่อต้านออตโตมันมาก็คงจะไม่ผิดนักนอกเหนือไปจากนี้ครับสิ่งนี้เป็นต้นทางแห่งความขัดแย้งในโลกตะวันออกกลางในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ซีเรียและเลบานอน การแบ่งดินแดนในตะวันออกกลางแบบตระบัดสัตย์แบบที่มีการให้กันไว้ส่งผลกระทบต่อคนอาหรับยาวนานจวบจนปัจจุบันนี้ ประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้จะมาไล่เลียงนะครับถึงสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่ตะวันออกกลางในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และหลังจากนั้นที่มี Thomas Edward Lawrence หรือว่า Lawrence of Arabia กับพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับเขาก็คือเจ้าชายไฟซอลแห่งราชวงศ์ฮาชิไมต์เป็นแกนเรื่อง ความซับซ้อนของการเมืองของมหาอำนาจการทับซ้อนและความขัดแย้งกันของสัญญาระหว่างประเทศหลายๆฉบับตั้งแต่ฮุเซนแมกมาน Correspondence Balfour Declaration ข้อตกลงที่มีการแบ่งดินแดนบนแผนที่ตะวันออกกลางและเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกที่มีชื่อว่า Sykes-Picot Agreement สิ่งเหล่านี้ทั้ง 3 ฉบับเลยนำมาสู่การแบ่งประเทศในภูมิภาคอันเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศต่างๆครับเช่นซีเรีย อิรัก เลบานอน คูเวต จอร์แดนรวมถึงปฐมบทของการกำเนิดรัฐที่ใหญ่ที่สุดในคาบสมุทรอาระเบียอย่างซาอุดีอาระเบียด้วย episode นี้น่าจะตอบคำถามครับว่าทำไมผู้นำชาวอาหรับที่ร่วมกันกับอังกฤษก็คือสายวงของท่านฮุสเซนบินอาลีนะครับที่ควรจะได้ปกครองพื้นที่ตะวันออกกลางอันเป็นแผ่นดินกว้างใหญ่ไพศาลมหาศาลจึงเหลือแต่เพียงพื้นที่แค่ประเทศจอร์แดนแต่เพียงแค่นั้น ท้องเรื่องทั้งหมดครับเรามาดูกันที่ภูมิหลังก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 กันสั้นๆก่อนนะครับคู่สงครามโลกครั้งที่ 1 ที่เกิดขึ้นได้แก่พันธมิตร 3 จักรพรรดิก็คือ Drei Kaiser Bund ได้แก่เยอรมันนำโดยจักรพรรดิวิลเฮมที่ 2 จักรพรรดิออสเตรียฟรานซ์โยเซฟแอสเตอร์หรือฟรานซ์โยเซฟที่ 1 และสุลต่านแห่งออตโตมันก็คือพระเจ้าเมห์เม็ดที่ 5 ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคู่สงครามคือ Triple Entente ได้แก่อังกฤษซึ่งตรงนั้นตรงกับรัชสมัยพระเจ้าจอร์จที่ 5 ฝรั่งเศสในยุคสาธารณรัฐที่ 3 โดยมีรัสเซียครับซึ่งตอนนั้นบอบช้ำมาจากการพ่ายแพ้สงครามกับญี่ปุ่นและมีความขัดแย้งภายในประเทศที่กำลังจะปะทุกลายมาเป็นการปฏิวัติบอลเชวิกส์อยู่รอมรอด้วย British Empire ครับหรือว่าอังกฤษในยุคของนายกรัฐมนตรีเดวิดลอยด์จอร์จซึ่งมาจากพรรค Liberal Democrat ตระหนักดีครับว่าสมรภูมิในพื้นที่ตะวันออกกลางที่ออตโตมันครอบครองอยู่นั้นสำคัญยิ่งครับสาเหตุเพราะว่ามันเชื่อมโยงระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทะเลแดงที่นำไปสู่มหาสมุทรอินเดียแถมจุดนั้นไม่ไกลจากอ่าวบัสราซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่เริ่มสำคัญในยุคนั้นอย่างน้ำมันดิบที่อยู่ที่ปากอ่าวเปอร์เซียอีกด้วย การรบในสมรภูมิยุโรปก็สำคัญนะครับแต่ถ้ามองมากในกระดานที่กว้างกว่ายุโรปก็สำคัญเช่นเดียวกัน และออตโตมันเองซึ่งเป็นคู่สงครามก็มองว่าเป็นคนป่วยของยุโรปในช่วงนั้นอย่างยาวนานแล้วถ้าเกิดว่ามีการวางแผนเตรียมการรองรับการล่มสลายของออตโตมันแล้วมหาอำนาจอย่างอังกฤษจะสามารถขยายอิทธิพลเข้าไปและน่าจะเป็นประโยชน์ต่ออังกฤษได้ในระยะยาว สมรภูมิรบหลักของอังกฤษในพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่า Middle East Theater นะครับหรือว่าสมรภูมิตะวันออกกลางก็คือสมรภูมิแกลลิโปลี อันเป็นหนทางสู่ช่องแคบดาร์ดาเนลส์และมามาราที่ต่อไปยังนครหลวงออตโตมันก็คือคอนสแตนติโนเปิล ในแนวรบนั้นเราเคยพูดถึงเอาไว้นะครับใน episode ก่อนหน้าว่าสมรภูมิแกลลิโปลีนั้นถือเป็นโปรเจกต์ของนักการเมืองหนุ่มยุคนั้นของพรรค Liberal Democrat ที่มีชื่อว่าวินสตัน เชอร์ชิลที่ตอนนั้นเป็นนายกสภาการราชนาวีบริติชหรือว่า First Lord of Admiralty ออตโตมันเองครับเริ่มต้นปฏิบัติการจิตวิทยากับอังกฤษก่อนด้วยการออกอุบายแบบนี้ครับ ว่าออตโตมันนั้นเป็นจักรวรรดิอิสลามที่กำลังทำสงครามศักดิ์สิทธิ์หรือว่าญิฮัดเพื่อที่จะทำให้ทหารที่มาจากอินเดียแต่สังกัดกองทัพอังกฤษเขาต้องยอมรับว่ากองทัพอังกฤษไม่ได้มีเฉพาะทหารอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแต่ว่ากองทัพอังกฤษนี้เนี่ยยังมีทหารนะครับซึ่งมาจากอินเดียซึ่งก็จะมีทั้งซิก ฮินดูแต่ว่าส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนอินเดียที่เป็นมุสลิมด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่ามีการประกาศเรื่องสงครามศักดิ์สิทธิ์คือญิฮัดจากออตโตมันอาจจะทำให้ทหารซึ่งเป็นมุสลิมบางส่วนในกองทัพอังกฤษนั้นหวั่นไหวและไม่อยากที่จะรบด้วย เพื่อเป็นการตอบโต้ครับ กองทัพอังกฤษเองจึงได้มีการคิดแผนการนั่นก็คือการปลุกระดมให้คนต่างชาติพันธุ์ที่อยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมันอย่างชาติพันธุ์อาหรับ มาเป็นแนวร่วมในการทำสงครามกับออตโตมัน อันเป็นการโจมตีออตโตมันเพิ่มเติมในอีกหนึ่งแนวรบด้วย มาที่ปฏิบัติการที่จะปลุกเร้าให้คนต่างชาติพันธุ์อย่างชาวอาหรับลุกขึ้นไปต่อต้านการปกครองออตโตมันครับ เบื้องต้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า แม้ว่าชาวอาหรับิกและชาวเติร์กจะนับถือศาสนาอิสลามเหมือนกัน พวกเขาเป็นมุสลิมเหมือนกัน แต่ในแง่ชาติพันธุ์แล้วนะครับ พวกเขาแตกต่างกัน ฝ่ายหนึ่งเป็นอาหรับิก อีกฝ่ายเป็นเติร์กคนละชาติพันธุ์นะครับ และพื้นที่อาระเบีย โดยเฉพาะพื้นที่สำคัญทางตะวันตกสุดเลยของคาบสมุทรอาระเบีย ที่เรียกกันว่าพื้นที่เฮจาซ อันเป็นที่ตั้งของสองเมืองสำคัญทางศาสนาอิสลามได้แก่เมืองมะกะและมาดินะ ที่ติดอยู่ริมทะเลแดงนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้สูงศักดิ์แห่งมะกะ ที่มีชื่อว่าชารีฟออฟมะกะมีนามว่าฮุเซนบินอาลีสายวงอัลฮาชิม สำหรับท่านนี้ครับชารีฟออฟมะกะหรือว่าผู้สูงศักดิ์แห่งมะกะนะครับก็คือท่านฮุเซนบินอาลีนี้ ท่านมาจากสายวงอัลฮาชิม ท่านเป็นสายโลหิตนะครับโดยตรงของพระศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยถือว่าเป็น generation ที่ 37 แล้วครับของพระศาสดา ในแง่การเมืองแล้วครับในปี 1908 ท่านได้รับการแต่งตั้งโดยเจ้าอาณานิคมอย่างสุลต่านอับดุลฮามิดที่ 2 ให้เป็นเจ้านครหรือว่าเอมีร์แห่งมะกะ แม้ว่าจะรับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามครับ พื้นที่ดังกล่าวคือเฮจาสก็อยู่ภายใต้การปกครองของคนต่างชาติพันธุ์ก็คือเติร์กออตโตมันเนี่ยอยู่ดี อังกฤษตระหนักดีในสิ่งเหล่านี้ ในปี 1914 ครับรัฐบาลลอนดอนให้กงสุลใหญ่แห่งอียิปต์ซึ่งตอนนั้นอียิปต์อยู่ภายใต้อิทธิพลของ British Empire ก็คือเอิร์ลคิทเชเนอร์วางแผนในการดึงเจ้าครองพื้นที่หรือว่าเอมีร์ชาวอาหรับในพื้นที่ออตโตมันนี้เนี่ยเข้ามาเป็นพวก หลังจากวางแผนอยู่ประมาณ 2 ปี 1916 ครับข้าหลวงใหญ่แห่ง British Empire ในอียิปต์ที่มีชื่อว่าเซอร์เฮนรี่แม็กมานติดต่อกับท่านฮุเซนบินอาลี จนเกิดข้อตกลงที่เรียกว่าฮุเซนแม็กมาน Correspondence ข้อตกลงนี้คือการส่งจดหมายติดต่อกันระหว่างสองท่านครับ รวม 10 ฉบับระหว่างปี 1915 ถึง 1916 ใจความของการติดต่อของฝ่ายบริติชกับอัลฮาชิม คือการที่อังกฤษจะให้การสนับสนุนแก่กองกำลังอาหรับ ภายใต้การนำของชาริฟออฟมะกะก็คือท่านฮุเซนบินอาลี และกองกำลังของท่านในการต่อต้านอำนาจของจักรวรรดิออตโตมัน ในช่วงที่กำลังหลักของออตโตมันนั้นติดพันการรบพุ่งในแนวรบอื่นๆ ของสงครามโลกครั้งที่ 1 รวมถึงจะมีการให้การสนับสนุนทองคำมูลค่า 50,000 ปอนด์ยุทธภัณฑ์อาวุธรวมถึงเสบียงในการปฏิบัติการ โดยคาดหวังนะครับว่าจะได้รับกำลังเสริมจากท่านชาริฟฮุเซนเนี่ยประมาณ 100,000 นาย ถ้าเกิดว่าอาหรับแข็งข้อต่อออตโตมัน และร่วมกันกับฝ่ายอังกฤษในปฏิบัติการรบกับออตโตมันที่แนวรบอาระเบีย จนกระทั่งที่สุดแล้วออตโตมันพ่ายแพ้ หากว่าสิ้นสงครามไปแล้วสายตระกูลอัลฮาชิม ในฐานะผู้นำชาติพันธุ์อาหรับ จะได้ครอบครองพื้นที่เพื่อตั้งรัฐสหภาพชาวอาหรับ ภายใต้การนำของวงอัลฮาชิม สำหรับอาณาเขตที่มีการกำหนดเอาไว้เป็นพื้นที่สำหรับสหภาพชนชาติอาหรับนี้เป็นดังต่อไปนี้ครับเรามาดูตอนเหนือสุดเลยเริ่มตั้งแต่ตอนใต้ของภูเขาเทารุส ซึ่งเป็นแนวเขตแดนธรรมชาติทางตอนใต้ของจักรวรรดิออตโตมันซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองอเลปโปตอนเหนือของประเทศซีเรียในวันนี้ ทางตะวันออกนะครับกินพื้นที่ British Mesopotamia ก็คือประเทศอิรักในปัจจุบันจดพื้นที่เปอร์เซียบริเวณทางเข้าอ่าวเปอร์เซียรวมถึงทางเข้าอ่าวเปอร์เซียที่ปัจจุบันเป็นประเทศเล็กๆที่มีชื่อว่าคูเวต ทางตะวันออกครับจรดเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกที่คนฝรั่งเศสเรียกว่าเลวองต์ และทางตอนใต้ยาวไปถึงไหนยาวไปถึงอ่าวเอเดนพูดง่ายๆก็คือปากทะเลแดงที่เข้าสู่มหาสมุทรอินเดียถ้าท่านผู้ฟังจินตนาการเป็นภาพมองเห็นแผนที่แล้วท่านจะพบว่าพื้นที่ที่ว่าถึงถ้าเป็นปัจจุบันจะครอบคลุมประเทศอะไรบ้าง ซีเรียอิรักคูเวตเลบานอนอิสราเอลซึ่งตอนนี้เป็นปาเลสไตน์จอร์แดน ลงไปทางด้านล่างครับเข้าสู่คาบสมุทรอาระเบียจนถึงประเทศเยเมนตอนใต้สุดของอาระเบีย โอ้โห ท่านมองภาพในแผนที่ท่านจะบอกว่า พื้นที่นี่ใหญ่มหาศาลครับพูดง่ายๆกลุ่มประเทศที่เราเรียกว่าตะวันออกกลางหลายๆประเทศเข้ามารวมกันนะครับ จะไม่นับก็เฉพาะพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งมากที่สุดเลย ของคาบสมุทรอาระเบียแล้วก็ไม่นับอิหร่านของเปอร์เซียแต่นอกไปจากนั้นเกือบทั้งหมดเลยจะอยู่ภายใต้การดูแลของวงอัลฮาชิม มีความหมายถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็ อัลฮาชิมจะกลายเป็นเจ้าแห่งสหพันธ์รัฐที่เป็นอาหรับิกทั้งหมดในพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ spoil นิดนึงนะครับว่าตอนจบอัลฮาชิมได้ครองพื้นที่ในประเทศที่มีขนาดเล็กๆที่มีชื่อว่าจอร์แดนแค่นั้น เผลอๆจะไม่ถึง 10% ของพื้นที่ทั้งหมดด้วยซ้ำแอบถามครับ ถ้าหากว่าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นแผนนี้เป็นไปได้ไหมต้องบอกเป็นไปได้ครับเพราะว่าทาง British Empire ได้มีการประเมินไว้แล้วว่าออตโตมันเหมือนเรือกำลังจะอับปางครับชื่อฉายาที่มีชื่อว่าคนป่วยแห่งยุโรปนั้นไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญนะครับเพราะออตโตมันนั้นขาดการพัฒนามายาวนานมาก ทีนี้ครับถึงแม้ว่าที่สมรภูมิแกลลิโปลีฝั่งอังกฤษผสมออสเตรเลียนิวซีแลนด์พ่ายแพ้ต่อกองกำลังออตโตมันที่นำโดยพันเอกมุสตาฟาเคมาลที่สมรภูมิแห่งนั้นแต่สิ่งนั้นครับยิ่งเร่งปฏิกิริยาให้ฝ่ายอังกฤษต้องรีบปฏิบัติการที่เรียกว่า Arab Revolt ให้เร็วที่สุด หลังจากทุกฝ่ายบรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฮุเซนบินอาลีท่านตอบตกลงปฏิบัติการครั้งนี้และทุกคนทั่วโลกรู้จักในนามของ Arab Revolt สำหรับสถาปนิกผู้วางแผนการในการปฏิบัติการในช่วงแรกได้แก่พันเอกไซริลวิลสันจากกองทัพอังกฤษโดยมีเอดูอาร์เบรมองจากกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งเป็นพันธมิตรของอังกฤษในทริปเปิลอองตองให้การสนับสนุนแนวความคิดนี้แนวปฏิบัติการคือที่ไหนบ้างก็คือพื้นที่เฮจาซซึ่งปัจจุบันก็คือตะวันตกของซาอุดิอาระเบียติดกับทะเลแดงลงไปถึงเมืองอัคบาที่ถัดไปก็เป็นทะเลแดงและมหาสมุทรอินเดียส่วนตอนเหนือครับจะเดินขึ้นเหนือไปสู่ดามัสกัสและอเลปโปซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นพื้นที่ประเทศซีเรียจากการหารือภายในครับของ British Empire มองว่าตัวท่านชารีฟฮุเซนบินอาลีท่านอยู่ในปัจฉิมวัยแล้วครับต้องเลือกนะครับว่าแล้วจะให้ใครเป็นผู้ประสานงานหลักของทั้งสองฝ่ายท่านฮุเซนนั้นมีบุตรชายอยู่4คน ได้แก่ท่านแรกก็คืออาลีท่านที่2อับดุลเลาะห์ท่านที่3ไฟซอลท่านที่4คือซาอิด กองทัพอังกฤษโดยวิสเคาท์เอ็ดมันด์อาเลนบีปรึกษาหารือกันภายในครับรวมถึงความเห็นของคนที่เป็นนักโบราณคดีที่มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ นั่นก็คือ Thomas Edward Lawrence และเชื่อว่า ในบรรดาท่านชายของอาลาชิม4คนนี้นะครับ ดูแล้ว บุตรคนโตโอรสองค์โตท่านอาลีดูอ่อนแอเกินไปท่านอับดุลเลาะห์ดูไม่ active ไม่กระตือรือร้น ท่านที่4ท่านซาอิดดูดี แต่เด็กเกินไป คนที่ดูแลมีคุณสมบัติพร้อมนะครับน่าจะเป็นท่านไฟซอลบุตรคนที่3ของฮุเซนบินอาลีนะครับอยากให้จำชื่อท่านชาย4คนเอาไว้ให้ดีเพราะจะมีบทบาทในประวัติศาสตร์ตะวันออกกลางต่อไปนะครับ เริ่มต้นปฏิบัติการ10มิถุนายน1916ครับ ฝ่ายกำลังพลของท่านฮุเซนบินอาลีเริ่มต้นโจมตีฐานที่มั่นออตโตมันที่เฮจาซที่มีฟาครีปาชาเป็นผู้บัญชาการออตโตมันควบคุมพื้นที่อยู่ทัพอังกฤษและฝรั่งเศสส่งกำลังเข้าสู่อาคาบาทางตอนใต้ให้การสนับสนุนกองกำลังอาหรับแต่ว่าไม่สามารถเอาชนะฝ่ายออตโตมันโดยฟาครีปาชาได้เพราะออตโตมันนั้นมียุทธภัณฑ์ที่ทันสมัยกว่าพวกเขาซื้ออาวุธจากเยอรมันมีกองกำลังทางอากาศที่ล้ำมากสำหรับสงครามยุคนั้นนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกประเทศจะมีกองทัพอากาศ ในแง่กำลังพลกันบ้างอาหรับรีโวลต์เข้ามาปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอังกฤษเบื้องต้นอังกฤษคาดว่าจะมีกำลังพลเสริม 100,000 นายจากฝ่ายอาหรับิก เพราะอังกฤษเองก็มีจำนวนเท่ากันเลยครับ 100,000 แต่ในความเป็นจริงกำลังที่ฝ่ายอาหรับมีนั้นถือว่าน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะเริ่มต้นที่หลักพันเท่านั้นเองครับ เพราะว่าไม่ใช่ทหารชาวชาติพันธุ์อาหรับทุกฝ่ายยอมเข้ากับท่านฮุเซนบินอาลีเพราะบรรดาเจ้านครอื่นๆก็คือเอมีร์องค์อื่นๆยังคงเข้าได้กับพวกออตโตมัน นอกจากนี้ทหารรับจ้างบางส่วนจะร่วมรบก็ต่อเมื่อได้รับเงินค่าจ้าง ดังนั้นทหารของท่านฮุเซนจึงเป็นกองกำลังเบดูอินเป็นกำลังหลักกล่าวคือกำลังทหารที่อยู่เป็นเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในทะเลทรายจุดสูงสุดของบรรดากำลังพลอาหรับที่ปฏิบัติการนี้มีอยู่ 30,000 นาย และกำลังที่มีปืนยาวคืออาวุธที่ทันสมัยมีแค่ 10,000 นายแค่นั้นเอง เพื่อเป็นการสร้างการประสานงานที่ดีขึ้นครับระหว่างกองทัพอังกฤษกับกลุ่มของท่านชารีฟฮุเซนบินอาลีในเดือนกันยายน 1916 ครับอังกฤษก็ส่งบุคคลที่เรียกว่าเป็นเหมือนบุคคลประสานงานหลักในสนามรบเข้ามา ตัวเขาคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอังกฤษมีความเชี่ยวชาญทางพื้นที่วัฒนธรรมและภาษาอาหรับิกเป็นอย่างมากเขาเป็นนายทหารระดับร้อยเอกของกองทัพอังกฤษและเขามีชื่อว่า Thomas Edward Lawrence โลกรู้จักเขาในนามของ T.E. Lawrence สำหรับนายทหารหนุ่มยศร้อยเอกคนนี้ครับมี background เป็นนักโบราณคดีคนทำแผนที่และนักประวัติศาสตร์ที่จบประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเข้าร่วมกับกองทัพอังกฤษในบทบาทของการเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองเป็นตัวกลางในการยึดโยงสองฝ่ายเอาไว้ด้วยกัน ชายคนนี้ครับ Thomas Edward Lawrence นะครับที่โลกรู้จักกันในนามของ Lawrence of Arabia เกิดปี 1888 ครับก็คือตรงกับรัชสมัยของพระนางวิกตอเรียก็ช่วงปลายๆแล้วนะครับตัวเขาเรียนหนังสือภาควิชาประวัติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดและก็สังกัด Jesus College จบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับและมีความสนใจในเรื่องโบราณคดี ต่อมาเขาเข้ารับราชการทหารในกองทัพบกอังกฤษปี 1914 ร่วมกับเลโอนาร์ดวูลลีสำรวจทะเลทรายเนเกฟที่ปัจจุบันอยู่ตอนใต้ของอิสราเอลทำแผนที่ สำหรับแผนการยุทธของอังกฤษบนพื้นที่ออตโตมัน ซึ่งก็คือแนวรบที่เรากำลังไล่เลียงอยู่ตรงนี้แหละครับด้วยความรู้เชิงวัฒนธรรม ภูมิศาสตร์ทำให้เขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานหลักระหว่างสองฝ่ายนะครับโดยในเดือนกันยายน 1916 นี้เอง ตัวเขาลงไปปฏิบัติการในพื้นที่จวบจนสิ้นสุดปฏิบัติการ Arab Revolt ที่ฝ่ายของ ท่านฮุสเซนบินอาลีและอังกฤษสามารถปฏิบัติการยึดดามัสกัสและอเลปโปได้แต่เรื่องราวมันไม่ได้จบง่ายๆแค่นั้นครับ ปฏิบัติการของพวกเขาไม่ได้รวดเดียวจบและแต่ละคนแบ่งแผ่นดินกันไปตามสัญญามันไม่ใช่แค่นั้นครับ ถ้าเป็นแบบนั้นมันคงเป็น happy ending เกินความเป็นจริงไปหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูบ้างครับว่าปฏิบัติการทั้งหลาย Arab Revolt เกิดขึ้นระหว่างปี 1916 ถึง 1918 เราจะได้ยินชื่อนะครับของทั้งสองท่านนี้เคียงข้างกันมาโดยตลอดเลยก็คือทางด้านของ Thomas Edward Lawrence จากกองทัพอังกฤษและอีกท่านหนึ่งก็คือทางด้านของท่านไฟซอลซึ่งก็เป็นท่านชายโอรสองค์ที่ 3 ของท่านชาริฟฮุเซนบินอาลีส่วนอีกท่านหนึ่งครับ ที่ระหว่างการรบ ทางด้านของพันธมิตรทั้งสองฝ่ายได้เข้ามาด้วยก็คือกำลังของท่านโอดาอาบูตายีซึ่งเป็นนักรบเบดูอินเจ้าของฉายาเหยี่ยวทะเลทราย การปฏิบัติการที่เราได้ยินบ่อยๆและเป็นฉากหลักในภาพยนตร์ที่ชนะรางวัลออสการ์ในปี 1962 ครับก็คือการทำลายเส้นทางลำเลียงพลของออตโตมันที่เป็นทางรถไฟที่เรียกกันว่า Hejaz Rail เป็นแนวยาวครับตั้งแต่พื้นที่ใต้ออตโตมันเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นซีเรียไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งจรดเมืองวาดิรุมเดี๋ยวจะไล่เลียงเมืองนี้ต่อไปลงจนกระทั่งว่าถึงเมืองอากาบาซึ่งเป็นเมืองใต้ที่สุดเลยก่อนที่จะเข้าพื้นที่ทะเลแดงปฏิบัติการระเบิดทางรถไฟนั้นเป็นไปได้อย่างสวยงามในหลายจุดครับในช่วงที่สงครามระเบิดขึ้นนี้ท่านฮุสเซนนะครับได้กลายมาเป็น King of Hejaz แต่ว่าตัวท่านจะปฏิเสธอยู่บ่อยครั้งครับว่าภารกิจยังไม่จบตัวท่านเองเนี่ยไม่อยากรับตำแหน่งเป็นกษัตริย์ตัวท่านเองเลยไม่ได้พูดถึงตัวท่านเองในฐานะที่เป็นกษัตริย์แห่งเฮจาสสักเท่าไหร่ คำว่าสงครามความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศไม่ได้ตัดสินกันเฉพาะผลงานในสมรภูมินะครับแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ชี้เป็นชี้ตายสงครามคือ การเจรจาโดยเฉพาะการเจรจาโต๊ะใหญ่ ที่มีผู้ร่วมโต๊ะแชร์เป็นมหาอำนาจครับก็คือฝรั่งขาวยุโรป ระหว่างการปฏิบัติการ Arab Revolt ระหว่างปี 1916 ถึง 1918 หันมองไปที่ลอนดอนกันบ้าง ช่วงเวลานั้น 1916 ซึ่งเป็นปีที่มีการเริ่มต้นปฏิบัติการมีนักการทูตของอังกฤษและฝรั่งเศส 2 คน คนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษมาร์คไซค์ส์ อีกคนหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศสชื่อฟรองซัวจอร์จปิโกประชุมกัน ใจความของการประชุมคือถ้าหากว่าพวกออตโตมันพ่ายแพ้ไปแล้ว พวกเขาคืออังกฤษและฝรั่งเศสจะแบ่งพื้นที่ในตะวันออกกลางที่เป็นของออตโตมันกันอย่างไร คำว่าใคร ไม่ใช่แค่อังกฤษและฝรั่งเศสแต่รวมถึงจักรวรรดิรัสเซียและราชอาณาจักรอิตาลีสหายร่วมรบในขั้วทริปเปิลอองตองด้วยกัน คำว่าพื้นที่ตะวันออกกลางด้วยกันมีความหมายถึงพื้นที่ที่อยู่ตอนใต้ของภูเขาเทารุส พื้นที่เมโสโปเตเมีย เรื่อยไปจนกระทั่งสิ้นสุดที่เปอร์เซีย พื้นที่ตะวันออกเมดิเตอร์เรเนียนรวมถึงปาเลสไตน์เรื่อยมาจนถึงทรานส์จอร์แดน มหาอำนาจทั้งสองหยิบแผนที่ขึ้นมากางระบุว่าพื้นที่จะเป็นของใครหลังจบสงคราม ถ้าดูดีๆครับพื้นที่ที่ไล่เลียงออกมาที่มหาอำนาจสองชาตินี้หยิบแผนที่แล้วตัดออกมาดูดีๆจะพบว่าชิบหายแล้วครับเพราะมันคือพื้นที่ที่เคยข่าวถึงในจดหมาย10ฉบับที่เฮนรี่แม็กมาน British High Commissioner ติดต่อกับท่านฮุสเซนบินอาลี พูดแบบนี้แปลว่าอะไรครับใจความของจดหมายของทั้งสองที่เรียกว่าแม็กมานฮุสเซน Correspondence กับพื้นที่ที่ถูกระบุว่าอังกฤษกับฝรั่งเศสจะแบ่งกันมันคือพื้นที่เดียวกันเกือบทั้งหมด มันคือการหักหลังของอังกฤษกับสหายร่วมรบก็คือพวกอัลฮาชิมหรือเปล่า เอกสารฉบับนี้ครับ Sykes-Picot Agreement ถูกเปิดเผยออกมาหลังจากจบปฏิบัติการนะครับ Arab Revolt ไปแล้วก็คือ 1918 ครับแต่ว่าคนที่ปล่อยออกมาไม่ใช่อังกฤษและฝรั่งเศสครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์มากคือคณะปฏิวัติบอลเชวิกส์ในรัสเซีย เพราะว่าหลังจากที่บอลเชวิกโค่นล้มอำนาจพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่ 2 ได้แล้วนะครับในช่วงนั้นพวกบอลเชวิกได้มีการเอาสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่สมัยของโรมานอฟได้ทำเอาไว้กับต่างประเทศหยิบขึ้นมารีวิวแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น จากนั้นครับพวกบอลเชวิกเปิดเผยออกไป แน่นอนนะครับว่าสำหรับมุมมองของท่านฮุสเซนบินอาลีสิ่งนี้คือการหักหลัง เพราะอังกฤษลงนามในสัญญาซ้อน2ฉบับใจความแตกต่างกันโดยสุดขั้วด้านหนึ่งบอกพื้นที่ทั้งหมดจะกลายเป็นของอัลฮาชิม อีกด้านหนึ่งบอกจะมีการแบ่งกันระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศส แล้วถ้าเป็นแบบนั้นตกลงแล้วรัฐที่เกิดใหม่หลังจากการล่มสลายของออตโตมันตกลงแล้วจะเป็นของใครกันแน่ จะยึดแม็กมานฮุสเซน Correspondence หรือว่าจะยึดเส้น Sykes-Picot เป็นหลักในการแบ่งและใครจะเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยในพื้นที่ดังกล่าว น่าสนใจมากครับ บุคคลที่เป็นกลางระหว่าง British Empire กับอัลฮาชิมคือ Thomas Edward Lawrence ระหว่างนั้นที่มีการเซ็นสัญญากันตัวเขากำลังรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองกำลังของชาวอาหรับก็คือท่านชายไฟซอลโอรสองค์ที่3ของท่านฮุสเซนบินอาลี น่าสนใจคือระหว่างที่ปฏิบัติการกันตัวเขารู้ไหมว่าทั้งสองประเทศมหาอำนาจอังกฤษและฝรั่งเศสทำอะไรอยู่ ตัวเขารู้ถึงข้อตกลงไซค์พิโก ที่กำลังจะมีการแบ่งพื้นที่ที่ได้ถูกสัญญาเอาไว้ว่าจะเป็นพื้นที่ของสหภาพรัฐอาหรับนี้หรือเปล่า ตัวเขาไม่รู้หรือตัวเขารู้ ตอนหน้าเรามาดูกันนะครับว่าแล้วตกลงแล้ว Thomas Edward Lawrence คนนี้รู้ข้อมูลนั้นหรือไม่ และเขาปฏิบัติต่อพันธมิตรของเขา ก็คือบรรดาชาวอาหรับที่ร่วมรบในอาหรับรีโวลต์อย่างไร และอนาคตของประเทศใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของออตโตมันนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยว episode หน้ามาตามกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.